สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนุ่นนิ่น Channel ในคลิปนี้นะคะทุกคนเราจะไปที่เกาะช้างนะคะ เราจะไปดูช้างใช่ไหม <laughs> หรือเป็นแค่ชื่อก็ไม่รู้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขับรถส่วนตัวมานะคะ จากขอนแก่น มาถึง ถ้าเราจะไปท่าเรือ อ่าวธรรมชาตินะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่มานะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทาง let's go let's go กันเลย
ค่ะเราก็ถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ คือที่อ่าขึ้นนะคะ คือกว้างขวางมากนะคะทุกคนนะคะ อ่าเราก็รอนะคะ นี่เข้าอ่าเข้าแถวนะคะ จอดเป็นแถวเพื่อที่จะรอขึ้นเรือตามแถวนะคะ นี่นะคะ เรือก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ ตรงนั้นจะเป็นเกาะช้างนะคะ ทุกคนคืออยู่ไม่ไกลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกนะที่เอารถขึ้นเรือนะคะ ก็ไม่เคยข้ามฝั่งอ่าข้ามแบบนี้เนาะอืมนี่เป็นเฟอร์รี่ของเกาะช้างนะคะ โอ้โห คือนุ่นคิดว่าฐานมันต้องใหญ่แน่นะคะ ที่จะรับน้ำหนักรถได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็คือการข้ามนะคะก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ ก็คือแล่นไปเนาะมันเขาก็เหมือนไม่ไม่ค่อยๆค่อยๆเล่นไปอะค่ะทุกคนเนอะมันไม่ไม่ได้รีบนะไม่เหมือนเรือที่เราอ่าขึ้นเรือข้ามเกาะที่นั่งไปไม่ใช่ตัวนั้นนะคะ แต่เขาก็ค่อยๆที่จะ ล่องไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคน ก็เข้ามาก็มีอะไรยุ่งยากนะคะ ซื้อตั๋วนะคะ รถยนต์ก็อยู่ที่คันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมีค่าคนด้วยนะ คนจะอ่าอยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อคนนะคะ ต่อเที่ยวนะคะ อืมก็มีอะไรยุ่งยากนะคะทุกคนขี่มาเขาก็จะมีเจ้าที่ประจำจุดจำจุดจำจุดเลยแล้วก็มาจอดต่อแถวเรียงกันเลยค่ะ เดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ตื่นเต้นไม่เคยเอารถขึ้นมาทุกคนนี่อะไรคะ นอนก็นอนเรื่องนอนเรื่องนอนอย่างเดียวนะคะ โอเคทุกคน let's go เดี๋ยวกำลังออกแล้ว
เดี๋ยวนุ่นจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่ามีอะไรนะคะ คือบางท่านนะคะก็ไม่เอารถข้ามมานะคะ ก็คือจอดไว้ที่ฝั่งนะคะ อ่า ก็จะถ้าไปอีกฝั่งเกาะช้างนะคะ ก็จะเช่ารถ แต่ว่าเราเอารถใหญ่ไปนะคะ ก็คือไม่ได้ไม่เสียค่าเช่ารถตรงนี้นะคะ ข้างบนก็จะมีร้านอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นที่สำหรับนั่งของคนที่ไม่ได้เอารถมานะคะ ก็คือใหญ่มากทุกคน มีอาหาร มีห้องน้ำนะคะ ครบเลยนะคะ เออ ใครไม่กินข้าวมานะคะ ก็ขึ้นมากินตรงนี้ได้ค่ะค่ะ ท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้าง เป็นท่าเรือข้ามไปเกาะช้างที่ได้มาตรฐานสากล ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าให้วิ่งประจำทางเพียงแห่งเดียวในจังหวัดตราด ลักษณะคล้ายเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปเกาะสมุย เราใช้เรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ สามร้อย คน รถยนต์ สี่สิบ คัน และมีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยครบครัน สะดวกสบายนะคะ ปัจจุบันท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้าง มีการปรับปรุงตัวเรือให้มีความทันสมัยมากขึ้น และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะคะ มีทั้งน้ำและอาหารให้บริการในบนเรือด้วยนะคะ ห้องน้ำปรับเปลี่ยนให้มีความสะอาดมากขึ้นนะคะ และสามารถเล่นได้เร็ว โดยใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงเกาะช้างแล้วนะคะ เพราะทำเลที่ตั้งอยู่ในจุดที่แคบที่สุดนะคะ ระหว่างเกาะช้างกับแผ่นดินใหญ่นะคะ
ทุกคนถึงเกาะช้างแล้วนะคะ โอ้ใหญ่มาก ของกินของขายเยอะแยะมากทุกคน มีทั้งปั๊มปตท บิ๊กซีเซเว่น น่าจะมีแมคโครด้วยนะ เอาไปทางไหน เรากำลังลัดเลาะ ลัดเลาะลงนี่ได้ไหม น่าจะได้นะ เอ๊ะ เรามาที่หาดทรายขาวนะคะ โอ้ฝรั่งเต็มเลยทุกคน โอ้ คนเยอะมาก เป็นน่าจะเป็นหาดที่คนเยอะมาก
ใช่ แล้วฝรั่งเต็มเลย
ใช่ น้ำลงเยอะมาก มีแต่ฝรั่งเต็มไปหมดเลยทุกคน
นี่ดอกฟ้า
นึกว่าพัทยา
ใช่ก็พยายาม
เหมือนพัทยา น้ำสวยถ้าน้ำแบบน่าจะใสอ่ะ แต่ชุดเราไม่เหมาะกับการเล่นน้ำ
น้ำมันลง ลงไปเยอะเลย อ๋อตัวคน
มีแต่ฝรั่งเต็มไปหมด ไม่เห็นมีคนไทยเลย
ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังที่พักกันต่อนะคะ
แวบทุกคนถึงแล้วนะคะ ก็มาเข้าที่พักแล้วนะ คือที่พักเราบอกเลยว่าอันนี้เราก็สุ่มมาเหมือนกันนะคะ <laughs> คือเราไปที่ไหนก็คือเต็มเต็มนะคะ แล้วก็ไม่ได้จองล่วงหน้าไว้เนาะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องพักนะคะ
ค่ะในทริปนี้นะคะเราก็พักที่ไชยเชษฐ์รีสอร์ทนะคะทุกคนบอกเลยว่าเรามา walk in นะคะเพราะว่าจองออนไลน์คือเต็มนะคะก็เลยอะเข้ามา walk in บอกไว้เลยว่าอันดับแรกนะคะการบริการเขาดีมากนะทุกคนค่ะคือเขาเอ่อขับรถกอล์ฟนะคะมาส่งเราถึงที่พักนะคะที่พักก็จะไกลจากอ่าล็อบบี้หน่อยนะคะคือมีทุกอย่างให้นะคะคือแล้วก็ข้างนอกนะคะก็จะเป็นอ่าเป็นประมงเล็กๆอะค่ะเป็นชาวประมงเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะเวลาเขาหาปลาน่ะค่ะตรงนี้เออเปิดออกมาแบบอื้อฮือโอเคมากนะคะทุกคนค่ะค่ะบรรยากาศโดยรีสอร์ทนะคะก็จะมีอ่ามีหญ้านะคะธรรมชาติมากทุกคนคือร่มเย็นมีสวนหญ้าสวนหย่อมให้เราถ่ายรูปเซลฟีนะคะ เขาก็จะมีแผนที่ให้ด้วยนะ แต่เราไปไม่ไม่หมดนะทุกคนค่ะเพราะว่าเราเหนื่อยด้วยนะคะเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะคะอืมอันนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะบรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็อันนี้จะพาทุกคนไปเดินเอ่อดูริมทะเลนะคะคือที่พักก็จะมีสระน้ำนะคะแล้วก็ติดกับริมทะเลนะคะก็คือเราสุ่มมานะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคือคือคือว่างน่ะค่ะเราก็เลยอะมาเลยนะคะคือช่วงนี้คือเป็นน้ำลดมากนะคะทุกคนน้ำคือลดมากนะคะคือไม่รู้ว่าตอนเช้าน่ะค่ะมันจะขึ้นไหมนะแต่ว่าตอนนี้คือคือลดมากนะคะอืมถ้าสมมุติถ้าขึ้นนะคงจะท่วมคอเลยนะคะทุกคนคือลงไม่ได้นะอันนี้คือไปเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปได้ได้สวยมากนะคะตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับอ่ารีสอร์ทไชยเชษฐ์นะคะก็คือแหลมไชยเชษฐ์เป็นเกาะช้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งบนเกาะช้างนะคะตั้งอยู่ที่ไชยเชษฐ์รีสอร์ทลักษณะของที่แห่งนี้นะคะคือจะเป็นหินที่โดนการกัดเซาะของน้ำทะเลเป็นเวลานานจึงทำให้เกิดเป็นหินรูปร่างต่างๆที่สวยงามแหลมหินนี้เหมาะกับการนั่งชมวิวทิวทัศน์ชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็เป็นการพักผ่อนที่ชิลมากๆนะคะ ลักษณะของแหลมจะเป็นชะงอนผา เลยเหมาะอ่าต่อการนั่งชมทะเลฝั่งตะวันออกของเกาะช้าง เป็นที่โรแมนติกสุดๆอาเขาว่าอย่างงี้นะคะ หรือจะตกปลาเพื่อความเพลิดเพลินก็ไม่ว่ากันนะคะ ส่วนบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่แหลมชัยเชชัยเชษฐ์นะคะ นั่นถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดบนเกาะช้าง
ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดินหาอะไรกินก่อน อากาศดีมาก เงียบสงบ ช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครจะมาเกาะช้างนะ มาง่าย แต่มันก็จะคนเยอะ แต่สำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องการคนวุ่นวายพลุกพล่านนะคะ แนะนำไปเกาะกูดหรือว่าเกาะพีพี นั้นจะเป็นส่วนตัวมากค่ะ น้ำจะใส แต่มาที่เกาะช้างฝรั่งจะเยอะหน่อย น้ำ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลาะดูเกาะช้างนะคะว่ามีอะไรนะคะก็คือเกาะช้างจะมีอยู่สองฝั่งนะคะจะมีอ่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะคือนุ่นก็เลยเลือกมาฝั่งขวานะคะเพราะว่าที่พักที่กินก็จะเยอะหน่อยนะคะก็เราก็หาที่กินข้าวอยู่นะคะทุกคนคือบอกว่าอยากจะบอกว่าคือที่เกาะช้างนะคะคือถ้ายิ่งขี่ไปไกลนะคะยิ่งคนแบบเยอะมากทุกคนแล้วทุกคนดูดูตามในคลิปเลยนะคืออาหารการกินคือเหมือนมันไม่ใช่เกาะอะค่ะมันเป็นเมืเมืองเมืองหนึ่งเหมือนชลบุรีเหมือนพัทยาค่ะเหมือนแบบนั้นเลยนะคะเออทุกคนดูแบบครึกครื้นน่ะแล้วก็มีแต่ฝรั่งนึกว่าดิฉันมาเที่ยวต่างประเทศนะคะคือไม่ไม่เห็นคนไทยเลยนะคะนอกจากแม่ค้าที่เป็นคนไทยนะคะแต่ว่าแบบคนมาเที่ยวเนี่ยคือไม่เห็นเลยไม่เห็นคนไทยมีแต่ชาวต่างชาติคือทั้งหมดเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็ได้ร้านแล้วนะคะร้านนี้เป็นร้านชื่อร้านว่านัวหน้ามอนะคะเป็นร้านที่เราสุ่มอีกแล้วนะคะ <chuckles> คือของกินเยอะแยะมากทุกคนอาหารทะเลเนื้อยงเนื้อย่างคือของทะเลคือเยอะมากนะคะคือเราสุ่มถูกร้านมากนะคะทุกคน <chuckles> คือดูตามภาพเลยนะคะมีของหวานดูสิทุกคนเนื้อคือเยอะมากคือแบบกินไม่หมดคือคนละสามสองเก้านะคะของหวานคือแบบโอ้โฮคัดสรรมาแบบเยอะมากนะคะ น้ำจิ้มแบบแซ่บมากนะคะ นี่บรรยากาศร้านนะคะ คือน่าจะมีช่วงนักท่องเที่ยวมั้ง อืม คนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าของกินน่ะคือเยอะมากนะคะ อืม บรรยากาศภายในร้านนะคะ คือดิฉันชอบที่สุดคือ อ่า กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ม ไม่ใช่สิ กุ้งแช่ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มซีฟูดมาจิ้มนะคะ คืออร่อยมากทุกคน ก็คือแบบทุกคนดูตอนกินคือแบบมัน มันอร่อยอะ มันเข้ากันน่ะค่ะทุกคน ดูสิ แล้วกุ้งเขานะ เนื้อเน้น ๆ เนื้อแบบแน่นมากนะคะ ค่ะ ใครที่มาเกาะช้างนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะไปกิน อ่า ซีฟูดที่ไหนนะคะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าแซ่บสุด ๆ
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ บุกเบิกมากนะคะ อิ่มแป้เลย แนะนำมาที่ร้านนี้นะคะ ทุกคนใครจะมาเกาะช้างนะ ถือว่าเป็นร้านที่โอเคแล้วนะคะ โอเคทุกคนสำหรับ ก็สำหรับวันนี้แล้วกันก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ